ตอนนี้เดี๋ยว จะพาไปชงกาแฟที่ Wellington Point นะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วล่ะ วันนี้ตื่นสายหน่อยนะครับ ก็ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้ รู้จักวิธีการเปิดกล่องของ เครื่อง บดกาแฟมือหมุนของ ROK เขา ดูบรรยากาศเห็นไหมครับ แสงกำลังจะเริ่มมาแล้วจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่ทันก็ไม่เป็นไร เราก็จะ ไปชงกาแฟ ดูบรรยากาศริมทะเลนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ เวลา 6:15 ที่ออสเตรเลียพระอาทิตย์มันจะขึ้นเร็วหน่อย เนาะ เดี๋ยวผมก็จะ จัดการกับ กาแฟผมก่อน เดี๋ยวเรามี สเกล ด้านนี้ ก็บดประมาณสัก20 กรัมแท้กัน อันนี้เอาของ Starbucks มา ก็ค่อนข้างดีแพ็กเกจเขานะครับ ก็เนี่ย มันมีที่ล็อกเก็บถุงอย่างนี้ด้วย ลองดื่มของ Starbucks ดูคั่วกลางนะครับ ประมาณสัก20 กรัม อันนี้ก็ใช้ขนาดเม็ดกาแฟประมาณ20 18 คลิกนะครับ18 คลิกของตัว ล็อกเขานะครับ จับแล้วก็บดกาแฟแล้วนะครับ ที่ออสเตรเลียก็จะ บรรยากาศมันจะตอนเช้าช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนมีนานะครับพระอาทิตย์ก็จะขึ้นเร็วหน่อย ขึ้นเร็วจากบ้านเราผมก็จะมีเดี๋ยวมี timelapse ให้ดูนะครับ วันนี้มาสายนิดนึงนะครับพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้ว ไม่มีเสียงแล้วหมดแล้ว เรียบร้อย ได้ผงกาแฟเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของ หม้อ Moka Pot เรานี่แหละ ไม่ได้เอาน้ำร้อนมาด้วยใช้น้ำเย็นก็ได้ ตั้ง โอเค อ้าวผมไม่ได้เอาที่ ถาดเคาะกาแฟมานะเอาอาศัยตัวนี้บังถาดกาแฟไว้ก่อน ไม่ได้ล้างหม้อไว้ตายแล้ว โอเค ใส่น้ำนะครับเราจะไม่ใส่ให้เกินตัว นี่ครับตัววัดแรงดันต้องใส่ต่ำกว่า ใส่น้ำเรียบร้อยค่อนข้างที่จะมีลม นะครับ มีหม้อเตาแก๊ส เดี๋ยวขอเติมกาแฟก่อน ลมพัด อ้าวเปลี่ยนด้านกันแล้วกัน เราจะเห็นให้เห็นมุมกล้องตัวนู้นนะครับ ลมนะเพราะว่ามันอยู่ริม ทะเลนะครับ ก็จะมีลมนิดนึง น่าจะได้ยินลมจากเสียงไมค์ด้วยผมไม่ได้เอาตัวที่มันเป็นวินชิลมาด้วย ก็จะได้มีเสียงลม เข้ามาในเสียงไมค์ด้วย กาแฟเลอะไปหมดแล้วลมผ่านมาครับผม เลอะเต็มโต๊ะมันละ นี่บรรยากาศของ ที่ Wellington Point นะครับเขาก็จะมี ที่นั่งให้กับ คนที่มาเยี่ยมมาชมนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วล่ะเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ ลมมาพัด เม็ดกาแฟของผมกระจุยกระจายไปหมดแล้ว เอาละ แล้วก็ตั้งหม้อ ผมก็จะเปิดแก๊สก่อนนะครับไม่รู้แก๊สจะพอหรือเปล่า เสียงแก๊ส กับนี่ฮะลมแก๊สมาแล้วเดี๋ยวจุดไฟแบบเท่ๆนี่แหละมาแล้ว นะครับก็รอหน่อย เนื่องจากลมนะครับได้ยินเสียงลมเนาะ เห็นเปลวไฟไหมพี่ตั้ม
โอ้จะเห็นได้ไงพี่ไม่เห็นหรอก
แดดนะครับ เฮ้ยวันนี้ มาแล้ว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  น้ำไหลแล้วนะครับ เราใช้น้ำเย็นก็ใช้เวลาประมาณ3นาที20วินาทีน้ำกาแฟก็จะไหลนะครับโดย การบดกาแฟประมาณ18คลิกของตัวล็อก น้ำกาแฟไหลออกมาแล้ว ไหลออกมาสวยใช่ด้วยนะครับ เราจะเริ่มปิดฝาหม้อเพราะว่ามันจะ อะไรครับมันจะกระเด็น ช่วงไหลอย่างนี้เราสามารถปิดแก๊สได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดแก๊สกันเพราะว่าความร้อนที่อยู่ที่ตัวหม้อยังมีอยู่มันน้ำกาแฟมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้ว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 นะฮะพูดอย่างนี้ปิดแก๊สได้เลย ปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝาหม้อครับผม เรียบร้อยใช้เวลา4นาทีกับน้ำ เย็นนะครับ น้ำที่อุ่นๆนะครับน้ำอุณหภูมิธรรมดานี่แหละครับ ก็ได้ประมาณ4นาทีครึ่ง นะครับ
Morning.
Morning.
Catch the sunrise, I bet. Yeah.
Yeah.
Nice one.
<laughs> Hello?
Is it a nice one this morning?
Yeah. เดี๋ยวก็มาชิมกาแฟกันเลย อันนี้เป็น moka pot ขนาด3 cup นะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาแก้วใส่มาด้วย ก็เอาตัวแก้วที่รองผงบดกาแฟนี่แหละครับ เดี๋ยวมาชิมกัน ร้อนอยู่นะครับ อย่าลืมต้องมีเสียงด้วยมันถึงจะได้รสชาติ รสชาติกลมกล่อมดีมากนะครับ กาแฟของ Starbucks เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวจะไปชงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อีกสถานที่อื่นๆให้เราได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ กับเครื่องชงกาแฟที่ผมมีที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไซฟอน ไม่ว่าจะเป็นการ drip หรือ moka pot เองนะครับ ก็จะชงให้เราได้ดื่มกาแฟแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วย แล้วก็ดูกาแฟหลากหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นของทาง Starbucks เป็น medium roast นะครับ ก็โอเครสชาติก็จะขมๆหน่อย เพราะว่ามันคั่วค่อนข้างที่จะเข้มหน่อยนะครับ medium ของทางStarbucks จะแตกต่างจากของ local ทั่วไปนะครับ ก็คือไม่ได้บอกช่วงเวลาที่เขาคั่วนะครับ รสชาติมันขึ้นอยู่กับเวลาที่คั่วด้วยนะครับเราจะมีบรรยากาศของการชงกาแฟของที่นี่นะครับ ผมก็จะเดินทางไปเรื่อยๆกับน้องนะครับ รสชาติดีมากเลย ขอบคุณมากครับ คอยติดตามกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ